แปดคนเนี่ยชุดนี้แปดคนอีกสี่ใบ มีมีมีก็มีบัตรอันนั้นมาไหม
อ่า มีมาค่ะ อยู่กับมารียื่นให้พี่สให้พี่แล้วลูก
พี่เขาเดี๋ยวเดี๋ยว
สวนองุ่นมาสวนองุ่นอ๋อ
แต่เขายังไม่จัดถ้าทำตามหลักจัดเขาจะแดงกว่านี้นะลองชิมดูถ้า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 รสชาติได้ก็ ตัดได้เลย
ผมผมว่ายังไม่หวานเท่าไหร่
เพราะเขายังไม่จัด
ไอ แต่อยากได้ไซมัสหนึ่ง
อะไรครับ
ดูเลือกให้หน่อยดีครับไซมัส
ไอ้ที่ห่อตัดได้ครับแต่ต้องดูที่เขาเหลืองๆหน่อย
อืม
เนี่ยเขาสั่งมาโลหนึ่ง
เขาบอกให้ชิม
ซื้อเยอะ
เขาว่าชิมถ้าไหนหวานตัดไปเลย เขาบอกงี้ใช่ไหม
ได้เหรอคะ
ตัดครับตัดไปเลยครับโลสามร้อย
สี่ร้อยผมขายสามร้อย
ตัด
เนี่ยอย่างเงี้ยนะ
ถ้าซื้อ
เนี้ยชิมได้เลยครับอย่างเงี้ยถ้าชอบใจก็ชิมได้เลย ถ้าถ้าเห็นเห็นมันหวานๆแล้วก็ตัดได้เลยเนี่ยอ่ะตรงนี้
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหวานไม่หวาน
เอาชิมดูเลยครับ
ก็ชิมไง
หวานกรอบครับเนี่ย
อันนี้หวานอ๋อไม่สีดำด้วย
สีดำมันจะเป็นองุ่นทำไวน์ครับ
อ๋ออันนี้คือ
อืม
แต่แต่แต่บางคนเขาก็ทานได้ครับ
ไม่ได้ให้
แต่แบบว่ามันจะไม่หวานจะไม่ค่อยนั่นอะไรครับ
เปรี้ยว
สารของผมไม่ใช้เคมี
ก็ก็ชิม
อืม
สวยเนาะนี่
ดูได้ครับไม่เป็นไร
อันนี้อะไรอ่ะ
ในนี่
อันนี้กันแมลงครับแมลงมาจับมันจะติด
อันนี้เหมือนแม่มดเลย
อ๋อ
ใช่เหรอแม่มดมันต้องเป็นงองอๆไม่ใช่เหรอมาอะไร นี่ในพวงนี้น่ากินอยู่
อาชิมก่อนถ้าอร่อยก็ตัดเอาโลละสามร้อยหมดทุกอย่างเลยเหรอคะ ทุกสายพันธุ์อย่างนี้เหรอ
ครับผม
อ๋อ
นั่นเด้ไข่ปลาลูกเล็กๆอ่ะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าเป็นองุ่นที่ใช้
คุณทำวายครับอันนี้
ใช้น่ะทำไวน์
เปรี้ยวใช่ไหมอ่ะ แต่บางคนเขาก็ทานครับ
กินชะเอมเรามากินองุ่นมันจะแสบปะวะ
นี่ ทีแรกนึกว่ามีตออยู่เดี๋ยวจะไปสักต้นหนึ่งไปปลูกนะ
ไม่ได้ทำไว้ครับทำไว้หมดแล้วครับ
มันต้องประมาณ มีนาครับประมาณมีนาครับ
พวกนี้ร้อนๆก็ปลูกได้ใช่ไหมแถวขอนแก่นอีสานอะไร
ปลูกปลูกได้ครับปลูกได้ครับปลูกได้ใช่ทางนู้นก็ปลูกได้ครับเขาเขาก็ปลูกที่ที่เหลือเขาก็ปลูกกันนะของมันคนละสายพันธุ์อันนี้อันนี้มันมันมีอยู่เกือบสิบสายพันธุ์